สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูคลายร้อนนั่นก็คือวุ้นโอวัลตินสาคูนั่นเองค่ะ สูตรนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี รสชาติเข้มข้นหอมมัน แช่เย็นๆทานชื่นใจอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำตัววุ้นกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า ตามมาด้วยผงโอวัลติน แม่ซีใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบที่ซื้อมาชงเองไม่ใช่ ทรี in วัน ค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้ ผงวุ้น แม่ซีใช้ตัวนี้นะคะ ตรานางเงือกชนิดแข็งพิเศษ ด้านหน้าจะเขียนว่า เอ เอ แบบนี้ด้วยค่ะ มาเริ่มทำโดยการเทน้ำใส่หม้อที่จะต้มนะคะตามด้วยผงวุ้นค่ะ จากนั้นให้แช่ผงวุ้นทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว เวลานำไปต้มจะได้ละลายง่ายๆค่ะ พอแช่วุ้นครบเวลาก็นำมาตั้งไฟกันค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยคนอย่าหยุดมือค่ะ ไม่งั้นผงวุ้นที่อยู่ก้นหม้อจะไหม้ได้ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดือดพล่านแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเช็คว่าวุ้นละลายดีแล้วหรือยัง โดยการใช้ช้อนแบบนี้ค่ะ จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ยกหลังช้อนขึ้นมาดู ถ้าเกิดว่าไม่มีผงวุ้นติดหลังช้อนเป็นจุดๆๆเนี่ย แสดงว่าละลายดีแล้วนะคะ แต่ถ้าของใครยังมีผงวุ้นติดอยู่ ก็ให้ต้มต่อไปจนกว่าจะละลายดีค่ะ ถ้าเกิดว่าผงวุ้นละลายไม่ดีนะคะ จะทำให้วุ้นไม่เซ็ตตัว แล้วก็มีการคายน้ำด้วยค่ะ พอวุ้นละลายดีก็ปิดแก๊สก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลตามด้วยผงโอวัลตินค่ะ ถ้าเกิดใส่ไปตอนน้ำเดือดเนี่ย จะทำให้ผงโอวัลตินจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็คนให้ละลายดีค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางอีกครั้ง แล้วก็คนต่อไปให้ส่วนผสมเดือดขึ้นอีกรอบก็เป็นอันใช้ได้ค่ะได้ที่แล้วค่ะ ให้เดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เทใส่ถาดขนาด สิบคูณสิบ นิ้ว แม่ซีจะกรองด้วยนะคะ เผื่อว่ามีผงโอวัลตินที่ยังละลายไม่หมดจะได้กรองได้ หรือใครจะไม่กรองก็ได้แล้วแต่ค่ะแล้วก็ช้อนพวกฟองนี้ออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ให้พักวุ้นไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้จนกว่าจะเซ็ตตัวดีค่ะ ระหว่างรอวุ้นเซ็ตตัวเราก็มาทำน้ำโอวัลตินกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมข้นจืด แม่ซีใช้คาร์เนชั่นนะคะ นมข้นหวานยี่ห้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ผงโอวัลตินตัวเดียวกันกับที่ใช้ทำวุ้นนะคะ เราก็เทนมข้นจืดลงไปในหม้อได้เลยค่ะ อัตราส่วนทั้งหมดพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะ ตามด้วยผงโอวัลติน คนให้ละลายดีก่อนนะคะ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีประมาณนี้ เราก็ใส่นมข้นหวานเลยค่ะ ในผงโอวัลตินมันมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นชิมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยใส่นมข้นหวาน เพราะว่าบางคนเนี่ยแต่ละคนน่ะนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยไม่เท่ากันค่ะ แต่แม่ซีตวงมาแล้วนะคะ ใส่ไปหมดเลย คนให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง แล้วก็คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดค่ะ โอเคค่ะ ต้มแค่พอเดือดนะคะ ไม่ต้องถึงกับขนาดเดือดพล่านก็ได้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแยกชั้น ปิดแก๊ส ยกลงได้เลยค่ะ เทใส่ภาชนะให้คลายร้อนค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิท จากนั้นเดี๋ยวเราไปต้มสาคูกันต่อเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง ตั้งหม้อใส่น้ำประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ เทสาคูเม็ดเล็กสีขาวลงไปในกระชอนค่ะ แล้วก็เคาะเพื่อให้ฝุ่นผงมันหล่นลงไปนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลาจนกระทั่งสาคูสุกใสค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ แม่ซีต้มมาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะคะ สังเกตเห็นว่าจะเหลือจุดขุ่นขาวตรงกลางแค่นิดเดียวเท่านั้น แบบนี้คือใช้ได้เลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงเทใส่กระชอนตาถี่ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปล้างในน้ำเย็นต่อนะคะ เพื่อหยุดสุกค่ะ กลับมาที่วุ้นโอวัลตินของเรานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จตัวดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ ใช้มีดตัดขนาดใหญ่เล็กตามชอบได้เลยนะ ตัดเสร็จแล้วก็ใช้พยางแซะขึ้นมาเลยค่ะ เทใส่ลงไปในน้ำโอวัลตินที่เย็นสนิทแล้วค่ะ ตามด้วยสาคูนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น่าทานมาก วุ้นโอวัลตินสาคูของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่ซีตักให้ดูค่ะ ใครจะทานเลยก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้นำไปแช่เย็นก่อนค่ะ จะอร่อยมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวแม่ซีจะนำไปแช่เย็น พอเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มาค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ แม่ซีเพิ่งนำออกมาจากตู้เย็นนะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ชิมเลย อืม ตัววุ้นแข็งกำลังดี ส่วนน้ำโอวัลตินเนี่ย เข้มข้นหอมมัน อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ช่วงหยุดยาวเนี้ยทำให้ลูกหลานทานรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ